พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเล่นใกล้ๆบ้านพี่น้องครับ พาพี่พาน้องมาเอาควายอนาคตพ่อพันธุ์นะครับทั้งยักษ์ทั้งใหญ่พี่น้องครับ มื้อนี้เพิ่นสิเปิดจักตัวนะครับราคาสิเป็นจังไดมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวครับ
ครับบิวภูมิใจควายไทยครับไอ้
ที่อยู่ครับ
ที่อยู่อยู่บ้านกุดลังตำบลกุดลังอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามครับ
มื้อนี้เขามีจักรายการเนาะ
มีอยู่สามไอ้
สามรายการเนาะ
ครับ สอง
เอาแบบด่วนเนาะมื้อนี้เนาะ
เมียนครับไอ้
ฮ้อนพี่น้องครับฮ้อนกำลังฮ้อนเลยนะครับสิบเอ็ดโมงพี่น้องเฮาฮ้อนฮ้อนเลย
เมียนครับ
เอาเบอร์โทรเบอร์ตอนนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
เก้าสามศูนย์เก้าครับ
เก้าสามศูนย์เก้า
ครับเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้องเฮา
เฟซบุ๊กกับภูมิใจควายไทยครับ ครับ
อ่าเฟซบุ๊กนะครับติดตามเพื่อนได้กะ
ภูมิใจควายไทย
ภูมิใจควายไทยนะครับ
ครับ
อีกเฟซหนึ่งกับบิวเนาะ
ครับบิวภูมิใจควายไทย
บิวภูมิใจควายไทยพี่น้องครับเอาตัวแรกแห้งมันมาเลยครับตัวนี้
ครับ ครับตัวนี้เป็น ควายควายผูน้อยครับ
ครับ
เอ่อเป็นลูกของดาวสยามครับ
ป้าดกระดูกทำไมไงผดไงพูดเนี่ย
อายุสิบเก้าเดือนส่วนสูงร้อยสี่หกสี่เจ็ดครับ
โอ้ กระดูกมากเนาะ
ครับแม่แม่สูงร้อยห้าสิบครับ
อืมเฮาเฮามีเฮามีรูปมีวิดีโอแม่ตอนที่อยู่กับแม่บ่
มีแต่แต่ตอนหน่อยเลยไอ้
มีเนาะ
มีครับมีครับ
เอาแค่นี้ส่งให้เด้อ
ครับครับครับไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อได้แปะพ่อได้ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
ครับ
แม่สูงร้อยเท่าไหร่ก่อน
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้เพิ่นสูงร้อยสี่สิบหกเนาะ
ครับสี่หกครับ
ร้อยสี่สิบหกพี่น้องเฮานะครับจักเดือนก่อน
สิบเก้าครับ
สิบเก้าเดือนพี่น้องครับ อ๋อ
กล้วยเลี้ยงธรรมชาติได้
โอ้พี่น้องเฮาผู้ใดหาควายกระดูกไงเบิ่งเล็บเพิ่นพี่น้องครับเล็บบักย่างไงพี่น้องครับ
อนาคตกล้วยยักษ์ครับ
ตัวนี้สูงขาพร้อมสูงตัวพร้อมเนาะ
ครับไอ้
เป็นควายเสมอเนาะ
ครับหนา
เฮาเบิ่งจังซี่พี่น้องครับนี่เป็นควายลึกเด้พี่น้องครับ
หนาทางดังคมครับ
โอ้หัวโหนกนุ่น หางามพร้อม
หางงามครับ
พ่วน เบิ่งในเปียง
ไข่สวย
ปั้นปั้นเข้าสนามประกวดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนี่ยแล้วก็อ่าเป็นเป็นอนาคตพ่อพันธุ์เอาไปประจำคอกประจำฟาร์มหรือว่าเอาไว้ถ้ารับจ้างนะครับรับจ้างหาผสมน้ำบ้านพี่น้องเฮาตัวนี้บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องคุ้มฝูงได้สบายเลย โครงสร้างพี่น้องครับเบื้องโครงสร้างเบื้องเล็บ แล้วสิพายเบื้องหน้าเพิ่น เบื้องเล็บซะก่อน พูดนะแม่ป๊าดเล็บใหญ่ครับ เอ้าไม่ยังระบาดนี่
เห็นหมูออกมาอยากว่ามันหมู
โอ้ เห็นกันออกมาพี่น้องเฮาป๊าดหนาไหม บู๊ยท่านสมัยครับเด้อพี่น้องเด้อหัวโหนกครับเนาะ หัวโหนกนะครับ แข้งขาใหญ่เล็บดีเลย ต้นตัวลำชิงดีขนาดเลย พวน เอายางเบิ่งไหมบัดนี้ ยางอ้อมเลย เออให้เบิ่งทายางน้ำพี่น้อง ป๊าดเหยียบพี่น้องเฮาเหยียบห้อยเกาจึกๆเลยนะครับพูดน่ะ พูดน่ะ ตรงเป๊ะนะครับ โอ้เล็บใหญ่แห้งเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ แบ่งพี่แบ่งน้องยักบาทก่อนเนี่ย
เปิดผมเปิดไปหาหมื่นเก้าครับ
มีม
ราคาเกษตรกรเลยครับ
โอ้
ใหญ่แท้ครับตัวนี้
โทษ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 
โอ้ความใหญ่บ่ต้องสืบเลยครับ
ป๊าดผู้ใดที่ทักหาผมโทรหาผมที่ว่าอยากได้หาให้หาควายผูให้พี่น้องเฮา ผมก็คือบอกเลยครับผมหาเองบ่ได้ดอก ก็อาศัยพี่อาศัยน้องนี่ครับเนี่ย
หลายหูหลายตา
น้องชายเพิ่นหามาให้นี่เห็นบ่นี่ เบิ่งในเบียงโอ้
ของดีครับของดีแม่เป็นเป็นอันลูกใหญ่หางหน้าเลยครับ
แม่เป็นลูกใหญ่หางหน้าสูงร้อยห้าสิบเนาะ
ครับ
โอ
ประวัติชัดเจนครับ
้ เดี๋ยวผมสิเอาภาพแม่ภาพหยังที่อยู่กับตอนอยู่กับแม่ให้เบิ่งพี่น้องเฮานะครับ
ครับตั้งแต่ตอนน้อยแล้วก็แม่ก็ตอนท้องปัจจุบันครับ
อืมมีหมดเนาะ
นี่เหมือนครับ
เอาห้าหมื่นกับเก้าพัน
ครับหาหมื่นเก้าพัน
ราคาห้องพี่น้องครับ
ต่อรองได้ครับ กลับไปส่งคือเก่าครับ
เอามันคือจังไงจังอันนี้ข้างเนี้ยแต่คือเป็นราคานี่มันมีตำหนิบ่อยอาถามกันนะ
บ่บ่บ่ไอ้บ่
โอ
แต่อัน้ มันมีปัจจัยหลายๆแนวอยากใส่เงินครับ
เอาแบ่งอีดีเนาะมื้อนี้เนาะ
ก็เลยแบ่งครับ
แบ่งอีหลีพี่น้องเฮานะครับห้าหมื่นเก้าพันบาทกับความสูงร้อยสี่สิบหกนะครับสิบเก้าเดือน
แม่น
อ่าดาวสยามเนาะ
แม่นครับ
ดาวสยามนะครับแม่เป็นใหญ่ห่างหน้าพี่น้องเฮาป๊าดตัว ไม่เล็กนะครับพุ่นเบิ้งในเบียง
ดูกหนาครับดูกหนา
ดูกไงหนังหนา
ดูกหนาปานขาเลยครับ
พุ่นหางไก่เง่า หน้าตาคมล่อมากพี่น้องครับ
ปวน มึงหางจะว่าปวน ต่างสร้าง
อู้ ไปเหมือนเขาคอเขา โอ้แน่นอนแน่นอน ปาดใครเสมอดีสมได้พี่น้องเฮาพุ่น เบิ้งถ่ายยางคนนี้เหยียบห้อยเก้านะครับพุ่นน่ะ
จะว่าถ่วมไม่เมื่อยไหมเนาะ
พุ่นน่ะ
ใหญ่ครับใหญ่เนี่ย
อู้ได้การได้การขนาดเลย เอาพี่น้องครับบาทนี้มาเบิ้งตัวที่สองของรายการยักษ์ใหญ่อีกแล้วพี่น้องเฮาปาดโถเล็บว่ามันกระโปงบักเผาเบิ่งในเปียง ปื๊ดชิงบักยางไงลูกไผ่นอตัวนี้นอ
ตัวนี้เป็นลูกเจ้าไม้ครับไอ้
ปาด
หางกะใหญ่ใหญ่หูเดียวตัวนี้ดูกะใหญ่
ปื๊ดตัวนี้ไหม ตัว
ใหญ่ทั้งเงา
เทิงใหญ่เทิงยาวพี่น้องครับ
ครับสิบห้า
ขาเล็บเลือบดีหมดเงาหางเห็ดเลียดเฟียดอยู่พี่น้องครับเบิ่งในปังปาด
แม่เพิ่นเป็นแม่กระทงครับเป็นควายอุทัยครับ
แม่กระทงตอนนี้แม่เพิ่นอยู่ไสเหรอ
แม่เพิ่นอยู่อุทัยธานีครับ
โอ้แม่อยู่ไทยท่านี่พี่น้องครับแม่ซื้อกระทงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับเป็นเป็นสายเป็นเล่าของอบตดิดครับตัวเมีย
อืมแม่เพิ่นเนาะ
ครับ
นี่นะครับ
ตัวลูกเพิ่นนี่ปัจจุบันนี่อายุสิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือน
ครับผมส่วน
สูงอะไรหรอเหรอ
ส่วนสูงสูงร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสามสิบห้าเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
สูงร้อยสี่สิบสามยาวเนาะตัวนี้เนาะ
เง่าครับเง่าดูกหนาดูกใหญ่ครับหางใหญ่
โอ้
หางเง่า
ชิ่งเดียวกันครับอันอายาล่าของหมอเหมียวดีน้อยตัวนี้เนาะ
หนาโล ครับ
แม่นบ่
ครับ
ไอ้ว่ามันเป็นชิ่งเดียวกันเป็นกระดูกกระเดี่ยวเป็นชิ่งเดียวกันไปเลย โอ้ใหญ่พี่น้องเฮาตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ดูกหนาดูกใหญ่ครับ
พูดนะ เบื้องเหนือเบื้องหนังเพิ่นนะครับทางเขาเปิดกว้างเล็บเพิ่นที่มองผมมักแห้งพุ่นเล็บเพิ่นบุ้ย
เล็บกะล่าเล็บหนาครับ
พุ่น เอาพันธุกรรมพี่น้องเฮาควายยักษ์นะครับ แม่เพิ่นเป็นสายของอ่า
ท่านอบตฤทธิ์ครับ
อ่าเจ้าเจ้าโชคสิฮะ
แม่นครับ
เป็นเจ้าเป็นเจ้าโชคปะ
เป็นซุ่มพี่น้องกันแหละ
อ๋อซุ่มเรานั่นเนาะ
ครับเพราะว่าย่ายเพิ่นนั่น เพิ่นซื้อมาจากหัน
อืม
อิมาริ
โอ้พี่น้องครับ สายดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับไรเล่าไรกอได้ครับพวกตัวนี้
ปุ่นนะเบิ่งในเบียง
แม่เพิ่นก็อยู่ขอกกับเจ้าท่องจูเนียร์ครับ
อืม
ผมแบ่งมาจาก เสียพัด
เบิ่งเลยพี่น้องเฮา
อบตวันเพ็ญครับ
กระดูกใหญ่นะครับหางเลือกลามดี ลำตัวยาวพี่น้องครับตัวนี้
ครับคอแข็งแรงครับ
เหมาะสุแนวครับ
หนาล้อหนา
เหมาะเป็นพอพันธุ์
หนาล้อตัวนี้
เบิ่งในเปียงคนยืน
เขาแตก แตกจนฉีก
โธ่
แตกจนฉีกอีหลีมัน
<laughs> เขาแตก
ครับ
อ่าเท่าไหร่ตัวนี้แบงค์พี่น้อง
ผมเปิดไป เจ็ดหมื่นหาย
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อกับลูกชายเจ้าไม้นะครับ
ครับ ครับ ไปได้หลายทางครับกล้วยตัวนี้ไปประกวดงามก็ได้ออกไปใหญ่ก็ได้ที่เด็ดเป็นไข่ครับไข่นี่งามงามแห้งไข่
โอ้ตัวนี้เกิงเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เงาเนาะ
เครื่องครับ
เงาเบิ่งเงาหางเพิ่นนะครับ
ครับ
พูดน่ะเงาหางเพิ่นน่ะพูดน่ะเบิ่งท้ายเพิ่น
หำหำกะงามไข่กะงาม
ไข่งามโอ้ไข่เสมอเปี้ยเลยบ่บิดบ่เบี้ยวหยังเลย ดีบักคักเลยนะครับตัวนี้ได้การเลย เบิ่งนี่ เจ็ดหมื่นห้าพันบาท
ครับ
ราคาห้อง ลูกชายเจ้าไม้พี่น้องครับ จักเดือนเกาะ
สิบห้าเดือนได้
สิบห้าเดือนสูงร้อยสี่สิบสามแล้ว
ครับ
โอ้ใหญ่คักเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ใหญ่คักใหญ่คัก
นี่ครับดูกนะ
พูดนะเบิ่งในเพียง โธ่
สุดเท่านั้นเลยครับคุย
โอ้มาเด้อคนเอ้ยแดดบด <laughs> อย่ามันใจขาด
ครับ
ปาดโธ่ ตำนี้บ่มีเด้เนาะ
บ่บ่มีอะไรบ่มี
เอาพี่น้องเฮานะครับลูกชายเจ้าไม้ความยาวความใหญ่นะครับพี่น้องเบิ่งเอาเลย
เอาจูงให้เพิ่นยางมันรู้ไหม
เบิ่งในเพียง
เออไว้เสียกมันยาง
ยาวๆเลย อ่าวนมาเขาคอกเลยตามนี้บ่มีเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องได้เบิ่งคักนะครับมันบ่หลายตัว
นี่ครับผม ล้อรอแห้งครับหน้าบานแห้งดีครับ
หัวกระบาลใหญ่เนาะ
ครับดากบานจึงครึ่ง
ทางเขาเปิดกว้างเลยนะครับ ให้ว่ากระดูกกระเดี่ยวตัวนี้ผมว่ามาที่หนึ่งเลยนะครับ
มัน
ได้ลำยาวพร้อม
ว่าเป็นอย่างนี้มัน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 ที่แล้วผมเอาไว้มันมันส้นกันไม่ได้กับข้วยผูตัวอยู่นี่ไหม
อื
มัน
ม
มันเป็นอย่างบู
มันนั่น
ขนาดข้วยหน่อยมันยังว่ย่อมกันตัวนั้นกับข้วยหน่อยคือกัน
มันถือถือกินน้ำไหมฝนไหมนี่แล้วแล้วบัดนี้เวลากินมันจะหวงน้ำเด้บัดนี้
ครับ แม่นครับ
ป้าถูชิงดีครับเด้อพี่น้องเด้อ
มันก็เสียดายอยู่เด้ข้วยบ่แม่นบ่เสียดายมันมันตัวดีมันก็หายาก
พูดไหม ชิงปานเจ้า อายาล่าของหมอเหมียวพี่น้องเฮา
หนาดูกหนาแห้ง
ชิงดีชิงดีตัวนี้ได้การเลย
ยางนี่กึบกึบกึบพุ่นแล้ว
เรียบง่ายครับนะครับไปเขาคอกเลยเฮาเบิ่งตัวต่อไปเฮา โอ้คัก มื้อนี้มีที่เด็ดเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องครับบ้านนี่ผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ สดๆแล้วก็สูงๆพี่น้องเฮานะครับแล้ว ที่สำคัญคือใจลูกกระดูกกระเดี่ยวที่หนึ่งเลยนะครับเอาละเหลี่ยมเลยครับ
ครับตัวนี้เป็นนั่น แม่ท้องครับแม่ท้องแม่ลูกครับสามหัวใจครับ
เอาชุดสามหัวใจพี่น้องครับ
ครับตัว ตัวแม่นี่เป็นลูกสร้างอุดรครับตัวลูกนี่เป็นลูกพงเพชรครับ
แม่เป็นลูกสาวของช้างอุดร
ครับ
นะครับตัวยางน้ำกลนี่เป็นลูกสาวของพงเพชรเนาะ พงเพชรนี่เขาผสมตัวมาเลยเนาะ
ครับผสมจริงครับ
ผสมจริงมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับมี
ครับแม่กระท้องได้สามสามเดือนครับ สามเดือนสิขอสามเดือนครับไป
สี่ขอสามเดือน
ครับ
นับเบิ้งนับเบิ้งนิ้วมือครับ
ครับ เพราะว่าผสมกับอันเพชรภูมิใจนี่แหละครับผสมวันที่ยี่สิบสามครับ
อ๋อ อ๋อผสมครับไอ้
ยี่สิบสามมีนา
ลูกชายลุงเพชรเฮานี่เอง
ครับ
อ่าเป็นพอคุ้มฝูงเฮาอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับส่วนส่วนสูงแม่นี่ร้อยห้าสิบสามนะครับ
ร้อยห้าสิบสามฟันจะคู่
ฟันสองครับ
ฟันแท้สองคู่กับความสูงร้อยห้าสิบสามนะครับแล้วก็มีลูกตัวเมียเดินตามนะครับเป็นลูกเจ้าพงเพชรไปผสมตัวมาผสมจริงมานะครับ
ครับ ครับ
มีรูปมีวิดีโอให้เบิ้งนะครับเมื่อเพิ่นไปผสมมา
ครับ ออกแกะ
ต้องให้ลูกขาข้างเนาะ
เพิ่นออกลูกแฝดตัวครับลูกเพิ่นก็เลยเป็นทรงนี้แต่ว่าขานี่บ่ต้องห่วงเลย
มันสั่งเป็นจังสีนี่ควายมันสิใหญ่อะ
ครับลูกพงเพชรตั้งเป็นทรงนี้ครับออกเป็นไล่ขายาวๆครับ
ตัวหัวใหญ่ข้างเนาะ
หัวใหญ่ครับ
หัวใหญ่ขายาวนะครับเบิ้งเลย
นี่แหละกล้วยอุทัยครับ
หาวนะครับแข็งแรงมากเลยพุ่นน่ะ
อุทัยแท้เป็นจังซี่ล่ะอุทัย
อุ้ยเบิ้งแต่ว่าหนังนี่
ขาจะว่าปัด
คือจังไงมากเลย
ครับ
เพิ่นเป็นควายดูกใหญ่แล้วก็หนังหนังหนาเนาะ
ครับ
หนังหลายนะครับ
หน้าเอิกนี่เพียงกันนะเมียปะ
นั่นน่ะ แม่เบิ่งขาหลังของพี่น้องเฮาพุ่น
ขาขายาวครับ
โอ้ถูกเถียวเถียวเลยนะครับ
เป็นถูกเถียงเลยครับ
เอาแม่ร้อยห้าสิบสามเด้อพี่น้องเด้อเป็นลูกสาวสร้างอุดรนะครับฟันแท้สองคู
ครับ ครับ ทองที่สองครับ
สูงร้อยห้าสิบสามนะครับมีลูกตัวแรกเดินตามเป็นลูกตัวเมีย
ครับ
ท้องที่สองนี่ท้องกับเพชรภูมิใจได้สองเดือนกว่าติ
ครับ
สองเดือนกว่าพี่น้องเฮานะครับเพชรภูมิใจนี่คืออ่าตัวที่ผมท้ายให้พี่น้องได้เบื้องแล้วก็เปิดรับผสมให้แถวบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องครับเป็นลูกชายของรุ่งเพชรนะครับที่เพิ่นเปิดรับผสมอยู่นี่
ครับ ครับ
พี่น้องครับที่เป็นพ่อคุ้มฝูงอยู่นี่พี่น้องเฮาเนี่ยตอนนี้ อ่าพอพันธุ์เฮาสูงมาได้เหรอ
สูงร้อยหกสิบห้าไปหกสิบหกนี่แหละครับ
ร้อยหกสิบห้าเนาะ
เลี้ยงแบบธรรมชาตินี่ก็เอาไปลามอยู่
แล้วนี่ก็ปล่อยอยู่ทงพุ่นละมันบ่
ครับ
นี่นะครับบ้านนี้เฮาแบ่งพี่แบ่งน้องคู่นี้จักบาทบัดนี้สามหัวใจนี่
ผมเปิดไปห้าหมื่นเก้าพันเออหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันครับ
ห่วยเอาเอาแต่ปลายมันติ
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นกับเก้าพันเด้อพี่น้องเด้อได้สามหัวใจนะครับป๊าดตัวพี่น้องเฮาควายสูงร้อยห้าสิบสามเขียวสองคู่เด้อพี่น้องครับ
ครับบ่บ่บ่มีตำหนินะครับเด้อคุยผมบ่มีตำหนิครับ
อืมมื้อนี้มันเป็นจังไดคือราคาไอ้คือหัวใจหักคำๆใช่ปะ
มันอยากได้หลายแนวครับ
ได้กี่ตัวสี่ก็สิจ้างขี่ๆบ่มีศีรษะห้าแสนพุ่นเลย
ครับ
เนาะแต่ตัวเดียวมันนี่เนาะ
มีครับมีมีครับตัวเดียวมี
โอ้สุมือนี่พี่น้องเฮานะครับเอาผู้ใดเป็นโอกาสดีเด้อผมว่าเป็นโอกาสดีสำหรับพี่สำหรับน้องผู้ที่งบหน่อยทุนหน่อยอยากได้ควายใหญ่นะครับไปเลี้ยงบ่ได้ใส่ทุนหลายคือได้จี้นะครับ
เป็นตาเลี้ยงเด้อครับ
ให้ว่าความเสี่ยงบ่หลายคือได้จี้พี่น้องเฮา
เป็นตาเลี้ยงเป็นตาเลี้ยงตัวนี้
เนี่ยเนี่ยเบิ่งในเปียงแล้วลูกเพิ่นจ่ายผลผลงานก็เห็นแล้ว ให้ลูกกระดูกกระเดี่ยวใหญ่นะครับ ลูกคนห่อนได้เข้าไปแต่ห่มพุ่น มามาไอ้หล่ามาโอ้ยหาวดีพักเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะ โอ้ยขาแม่ ขากับเล็บพี่น้องครับเบิ่งลูกเพิ่นเด้อ เพิ่นจากอายจักน้อยนะครับ <laughs> จะเข้าไปหาแต่อายเนาะ
อาจจะมี อย่าติดติดร้อยหกสิบหมดแล้วค่อยหน่อยตัวนี้มันขาเหี่ยวแห้ง
เนาะ
ครับมึงขาหลังแห้งครับนี่
เบิ่งเบิ่งป่องป่องขาหลังไอ้ว่ามันทอกันกับแม่ดิเดี๋ยวนี้
หน้าเอิกเพียงกันเลยครับมึงขาหลังหมุน
เบิ่งในขาหลังไหม
ครับหัวเขาซ้ำกันได้กับเมีย
โอ้ โถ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 
จักเดือนวะสี่เดือนกว่าครับห้าเดือน
โอ้ยมันมันมาทันพ่อแยกเนาะ
มกราคมพามีนา เมษา พฤษภาห้าเดือนครับ
ป๊าดถ้ามันเลี้ยงแยกสามเดือนพ่อแยกแค่แน่เว้ยอาจจะเอาลูกมันไว้อยู่นี่ไหม
เพิ่นจะ
เป็นตัวใหญ่เป็นตัวเงาครับกว่าลูกไหมป๊าดโถแน่นอนขนาดเลยเอาหนึ่งแสนห้าหมื่น
ขนาดออกออก ครับ
ซื้อๆติมีไปอีกวะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันกับแม่พันธุ์นะครับสูงร้อยห้าสิบสามเป็นลูกสาวของช้างอุดร ลูกตัวแรกเดินตามเป็นลูกของพงเพชรนะครับเป็นตัวเมียพี่น้องเฮาแล้วก็ในท้องเพิ่นผสมกับเพชรภูมิใจไว้นะครับอ่าสองเดือนแล้วตรวจไปนี่
ตรวจแล้วครับตรวจแล้ว
ท้องแล้วเนาะ
ครับท้องแล้วครับ
อ่าสามหัวใจเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องรุ่นนะครับสามหัวใจตรวจให้แล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ย อ่าในในท้องเพิ่นมีศักดิ์เป็นหลานลุงเพชรพี่น้องเฮานี่นะครับอยู่นี่เลยพอพันเพิ่นมาเบิ่งได้นะครับแน่นอนขนาดเลย
ตัวเพิ่นเพิ่นพอเพิ่นกับสามปีกว่าจิเขาสี่ปีครับสูงร้อยหกห้าฟันสองคูครับ
สูงร้อยหกสิบห้าเนาะ
ครับ
เอา นี่เลยพี่น้องเฮาเน้นชมตัวจริงนะครับ
ครับ
พิกัดเท่ากับบ้านกุดลังนะครับตำบลกุดลังอำเภอกุดลังนะครับจังหวัดมหาสารคามอีกรอบนะครับเบอร์โทร
กุดลัง ครับศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
เก้าสามศูนย์เก้าครับ
เก้าสามศูนย์เก้าเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ครับ
โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ก็มีโชว์อีกจักตัวด้วย
เฮ้ย
ลูกไม่ครับลูกตัวแม่
มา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 
ไปเอาของของ
เอามา เอามามาให้พี่น้องได้เบิ้งตอนนี้จะเข้าไปห้อง
ตัวแม่
โอ้ อู้อัศจรรย์พี่น้องเฮาโอกาสดีเด้อพี่น้องพูดงบหน่อยทุนหน่อย เบิ่งในเปียงแม่บักงี้
เอาแต่ของแข็งเดียว
เอาพี่น้องเฮานะครับมาเบิ่งแม่พันธุ์ประจำคอกประจำรักเพิ่นนะครับตัวนี้รายละเอียดมาเบิ่งกันนะครับนี่
<laughs> ครับตัวนี้บัวเงินครับเป็นลูกเจ้าไม้ครับ
แม่บัวเงินเป็นลูกสาวของเจ้าไม้
ครับแล้วก็เป็นลูกแม่บัวตองอยู่นี่ละนี่ฟาร์มสามล้านหาครับที่เสียต่อแบ่งมาจากเสียเตยตองตาครับ
อื
ตอนนี้แม่บัวตองได้ย้ายไปอยู่ชุมพรแล้วครับสี่ล้านครับ
ม โธ่
ครับตัวแม่
ตัวนี้เป็นลูกเพิ่นเลย
ตัวนี้เป็นลูกเลยครับเป็นน้องสาวของจอนนี่ครับ
อ๋อจอนนี่ที่ว่าเป็นลูกสร้างลุงเพชรเนาะ
ครับที่อยู่น้ำไอโซครับ
อ๋อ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 นี่พี่น้องครับ ว่าแม่นจอนนี่มือปราบได้พี่น้อง <laughs> จอนนี่ที่ว่าเป็นพ่อพันธุ์นะครับ
ครับ
อ่าลูกชายของรุ่งเพชรนะครับที่อยู่ขึ้นอุบลรัฐในตอนนี้พี่น้องเฮา
ครับ ส่วนสูงปัจจุบันนี่ร้อยห้าสิบห้าครับฟันหนึ่งคูครับ
ปาดฟันแถหนึ่งคูสูงร้อยห้าสิบห้าแล้วแม่แม่แม่บัวตองเพิ่นสูงมาได้เหรอ
ครับ สูงร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
เกือบร้อยหกสิบเนาะ
ครับ
นี่นะครับ
เป็นเป็นลูก
ตัวนี้คือว่าสิสูงก็แม่อยู่พี่น้องเฮาเพราะว่าเฮาแต่ได้เขียวคูเดียว
ครับตัวนั้นเป็นลูก เป็นลูกเพชรอุดรครับแม่บัวตอง
บู๊ยใหญ่คักพี่น้องครับยาวพร้อมเด้อตัวนี้เด้อ
ตอนนี้
อันนี้ติดท้องไปก่อนนี่
ตอนนี้ทองฟ้าประท่านผสมจริงครับ
จักเดือนเหรอ
กุมภามีมีนาเมษาพฤษภา สามเดือนกว่าเขาสี่เดือนไร
สามเดือนกว่าสิเข้าสี่เดือนนะครับผสมจริงกับฟ้าประท่านมาเด้อพี่น้องเด้อโอ้
ครับ
ยักษ์ส้นยักษ์พี่น้องครับ
ครับ
สิเกิดอิหยังขึ้นกับพิจารณาเอา
ค่อยบ่ได้แต่งตัวอีหยังเด้อครับแต่ว่าใหญ่ใหญ่แท้ครับ
อันนี้อ่าผม ขอน้องเพิ่นท้ายนะครับจริงๆแล้วผมเพิ่นปล่อยอยู่พุ่นเด้อันนี้ <laughs> ไปจูงขึ้นมาเลยนะครับเบิ่งเล็บเบิ่งหยังเลยพุ่นน่ะบ่ได้ตกได้แต่งเลย
ครับ ครับ
พุ่นน่ะบ่ได้ล้างได้หยังเลยนะครับเอาแบบเรียวๆเลย
ครับ บ่ท่านได้อ้วนเต็ม
โอ้ควายปล่อยเลี้ยงธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
ครับ
บ่ได้นี่เฮาบ่ได้แตะอาหารเลยเนาะบ่ได้แตะหัวอาหารเลยเนาะ
บัวมี มีห้ำเสริมๆเนี่ยครับ
อืมป๊าดตัว ซื้อเพิ่นแม่หยังก่อนนี่
บัวเงินครับ
แม่บัวเงินนะครับ
ครับ
สูงร้อยห้าสิบห้า
ครับ
ฟันแท้หนึ่งคูพี่น้องครับ
ครับค่อยสามปีนี่แหละครับ
อ่าผสมจริงผสมตัวกับฟ้าประท่านมาพี่น้องเฮา สามเดือนกว่าแล้ว
ครับ
ป๊าดตัว โอ้ผู้ใดมักเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้พันธุกรรมควายยักษ์
ถ่ายเพิ่นเบิ่งถ่ายงามครับถ่ายงามหางงามครับเพิ่นบ่ทันอ้วนเต็มไป
เบิ่งในเปียง อันนี้เพิ่นปล่อยฝูงเด้อพี่น้องเฮานี่เอายืนยืนเมยเมยเมยไอ้ขอเบิ่งถ่ายหน่อยนะ
ครับ เลี้ยงธรรมศาสตร์ครับ
ถ้าน่ะมันเงา แม่เบิ่งเบิ่งเบิ่งสีกน้ำอยู่น้ำเงาขาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่
ขาหลังไหมขาหลัง
น้อยเดียวขาหลัง
จัดยากจังหน่อยบ่
แนวควายเฮาบ่ได้ค่อยได้จับเนาะ
<laughs> แม่นครับแม่น
มีแต่ปล่อยฝูงนะครับ
ค่อยค่อยปล่อย
ปื๊ดพี่น้องเฮา
แต่ว่าหูเชื่องครับ
มาเบิ่งเอามาเบิ่งเอาควายยักษ์ควายใหญ่พี่น้องครับ
ใหญ่ครับใหญ่แน่นอนซึ่งประวัติเพิ่นชัดเจนแล้วก็สายเลือดเพิ่นดีพร้อมครับ
เนี่ย เดี๋ยวตัวนี้เฮาแบ่งออกมาจากเขาใหญ่เลยบ่
แม่นครับอ้าย
เอาพี่น้องสังเกตเบิ่งอ่า บัตรประจำตัวนะครับบัตรเหลืองอยู่เข้าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเป็นเป็นตาของอ่านี่นี่ฟาร์มเขาใหญ่นะครับเนี่ยที่เพิ่นที่
ครับ ประวัติแม่ก็ชัดเจนครับในช่างอูได้ไปถ่ายอยู่ครับแม่เพิ่นบัวตอง
อืม
ครับ
นี่นะครับ
ที่แบ่งจากเสียเตย
อ่าช่องใหญ่เพิ่นไปท้ายอยู่ดอกพี่น้องเฮาไปเบิ่งเอานะครับหน้าหน้าหอยร้อยล้านพี่น้องเฮา
แม่นครับนายห้อยร้อยล้านที่ที่เพิ่นไปถ่ายตอนที่เพิ่นย้ายจากเสียเตยตองตาชลบุรีแล้วครับ
อ่ามามานี่นี่เนาะ
มานี่นะนี่สามล้านห้า
อืมแล้วตอนนี้ก็ย้ายไปภาคใต้แล้ว
ครับชุมพรครับ
อ๋อสี่ล้านกว่าถึง
ครับประมาณสี่ล้านนี่แหละครับ
อืมนี่เลยพี่น้องเฮานะครับเอา พันธุกรรมควายใหญ่ควายยักษ์พี่น้องครับเนี่ยลูกสาวของเจ้าไม้พี่น้องครับทองกับฟ้าประทาน
ผู้ใด
อัดพะโล
ผู้ใดมักของแท้ก็มาเมืองครับมีราคาถูกตัวครับ
เป็นไดพี่น้องเฮานะครับที่ผมบรรทายบักหลายตัวเด้อพี่น้องเด้อเขามาเบิ่งเอานะครับมื้อนี้ฮ้อนอีหลี
ครับ
ฮ้อนอีหลีเทิงควายบ่ทันพร้อมพี่น้องเฮาเพราะว่าควายปล่อยฝูงนะครับผมมามันก็ น้องเพิ่นก็บ่ได้เตรียมควายมันก็ เป็นคู่คู่ขาแน่เนาะ
ครับ
นี่เลยพี่น้องเฮาป๊าดถูกไหมไปยืนข้างมันได้ไหม โอ้ยยกดีเนาะ
ครับ
เอาเอาไปประกวดควายยักษ์พี่น้องครับนี่ได้เลย ท้องแล้วพร้อมเนี่ยบ่ธรรมดาตัวนี้
เล็บ เล็บนี่สวยเลยครับเล็บกะลาเล็บชิดจอด
เอ้ย
หนางามเขางาม
ให้มาเบิ่งตัวจริงเอาพี่น้องเฮานะครับควายตัวใหญ่ๆจังซี่พูดนะ โธ่ร้อยห้าสิบห้าฟันแท้หนึ่งคู่เอา ยางยาวๆให้พี่น้องได้เบิ่งเมื่อเราเขาคอกเลย มักตัวใดพี่น้องเฮาสนจิตสนใจตัวใดนะครับให้พี่น้องโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นพี่น้องครับนะมักยักษ์เข้ามาเบิ่งยักษ์นะครับเราอนาคตพ่อพันธุ์ยักษ์อยู่นี่ก็มีเข้ามาเบิ่งเอาเลยพี่น้องครับอีกรอบในเบอร์โทร
ครับศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
เก้าสามศูนย์เก้าครับ
เก้าสามศูนย์เก้าเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์พี่น้องครับโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เป็นทั้งเบอร์โทร ครับผม ผู้ใดที่ แอดเฟซมาเมืองก็ได้ครับภูมิใจควายไทยครับเป็นเฟซแฟนผมครับ
อ่า ภูมิใจควายไทย
ครับผม
นั่นพี่น้องเฮา
เพราะว่าแอดมาหาผมบ่มีหยังนี่ผมบ่ค่อยได้รับผมมาหาตัญญา
เบิ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้จ้อยเก่าเลยเนาะ
ครับทึก ครับทึ่งเบียกหลายครับช่วงนี้ทึ่งกัน
อืมไถหุ่นหน้าไป
ไถนี่แหละครับรถไถออกไปแล้วก็เลยนี่แหละ
เอาพี่น้องเฮาเอาให้น้องไปเฮ็ดเพิ่นไปเฮ็ดเวียกต่อสำหรับมื้อนี้พ่อไว้สำนี้เท่ากันพี่น้องครับสวัสดีครับ